นี่พรอยู่ในศาลา วัดสังกัดรัตนคีรี ซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาสะแกกรังจังหวัดอุทัยธานีค่ะ วันหยุดนี้ใช้คุ้ม ไปวัดหลวงพ่อ ลิงดำเนาะวัดหลวงปู่ลิงดำแล้วก็ เลยมา ที่นี่ วัดสังกัดรัตนคีรี ตั้งอยู่บนเทือกเขาสะแกกรัง พระพุทธรูป ลงรักปิดทอง แต่ละองค์ ล้วน ต่างกันเนาะ มีพระราชอุทัยกวี หลวงพ่อพุธ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนาะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจาก จังหวัดปัตตานี นี้หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนักเนาะ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังในด้าน ขอโชคขอลาภ อยู่ยงคงกระพัน หลวงปู่บุญมีโชติปาโล พระพุทธมหาอุดม ศรีสุข แต่ละคนเป็นผู้สร้างเนาะ พระพุทธผานิมิต โอ้ปางนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆโอ้ยกี่เมตรนี่2 เมตรกว่า 3 เมตรเนี่ย สุดอาคารเลยดู ถึงจั่วนั่นเนี่ย นี่ เฉพาะที่ฐานตรงนี้ก็ เสมอหัวพรพอดีตัวฐานเนี่ย พรสูง170นะ สูงมากขอบอก เห็นไหมจะเห็น พระหัตถ์ พระพุทธมหาชยางกูล โอ้ยแต่ละองค์ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ พระบริวารเนาะ ดูผนังหน้าต่าง ตอนไม่แน่ใจว่าวัดนี้สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือเปล่า ต้องไปหาดู นี่ต้องมาดูรายละเอียดในนี้เขาจะมีแจ้งไว้เนาะ นี่นะคะ นี่วัดสังกัดรัตนคีรี ประวัติ วัดสังกัดรัตนคีรีสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2443 เดิมชื่อวัดเขาสะแกกรังโดยมีพระสุนทรมุนี ใจ กงคัสโร อดีตเจ้าอาวาส อดีตเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งแก้วเป็นผู้สร้าง โอ้นานมาก ภายในวัดมีปูชนียสถานที่สำคัญคือมณฑปพระพุทธบาท เดี๋ยวจะพาไปถ่ายที่มณฑปนะคะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว มันอยู่ที่สูงอะถ้า คนไม่มีความตั้งใจก็ไม่ได้ขึ้นมาเนาะ อันนี้ดูจากภาพ เนี่ยเวลาตักบาตรเทโวช่วง หลังออกพรรษาน่ะเนี่ยคนจะเดินขึ้นมาทางบันได เนี่ยทางขึ้น นี่ทางขึ้นด้วยเท้า แล้วก็มันมีทางรถยนต์เนาะ จะขึ้นทางด้านหลังตรงสนามกีฬา คือถ้าจะเลือกเดินก็เดินจากด้านหน้าได้เลย แต่ถ้าเอารถขึ้นมาก็เวียนมาด้านหลังเนาะ แต่สมัยก่อนมีทางขึ้นทางเดียวคือต้องเดินเอา เดี๋ยวนี้มีทางรถให้ขึ้น ภาพถ่ายทางอากาศเขาสะแกกรัง พ.ศ. 2500 ผ่านมา 66 ปีแล้ว ระฆังใหญ่ของเมืองอุทัยหล่อเมื่อพ.ศ. 2443
วันมหาปวารณา ในวงเล็บ
พิธีสมโภชพระพุทธรูปปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ณวิหารบนยอดเขาสะแกกรัง พ.ศ. 2512 ว่า แต่เรายังไม่เกิด บนโดบปฏิสังขรณ์เมื่อพ.ศ. 2497 โอ้ อภิมหานานมาก เชิงบันไดเขาสะแกกรัง ช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2450 ถึง 2460 อันนี้จะเป็นภาพจำลองนะ ก็มีบ้านมีถนน แล้วก็มียอดเขา ตัวที่เรายืนอยู่คือยอดเขาสะแกกรังนะ ตรงนี้จะเป็นห้องนิทรรศการเมืองอุทัยธานี วัดสังกัดรัตนาคีรี